เนาะ หลังจากที่ห่างหายกันไปหนึ่งวัน เพราะผมนอนข้างล่างนะครับ ก็เลยไม่ได้อ่านหนังสือนะครับ วันนี้ก็จะมาต่อกันในเรื่อง เอ่ออะไรนะ ควายข้าวและชาวนานะครับ ที่นาแห่งนี้ไม่ใช่สารเคมีไม่ใช้สารเคมีเด็ดขาด ไม่ว่าจะเป็นยาฆ่าหญ้าหรือยาฆ่าแมลง พี่โมกจะใช้วิธี น้ำเหยาะให้หนามบก คือใช้แมลงกำจัดแมลง โดยปลูกไม้ดอกหลายชนิดตามคันนา เฉพาะไม้ดอกที่มีเกสรมาก เช่น ทานตะวัน เพราะเป็นแหล่งอาหารของแมลงที่มีประโยชน์ ซึ่งแมลงเหล่านี้จะช่วยกำจัดศัตรูพืช เช่น เพลี้ยต่างๆ หนอน หนอนกอข้าว และชาวนายังตัดไม้ดอกพวกนี้ขาย เป็นกำเป็นการเพิ่มรายได้อีกด้วย เดี๋ยวขอลดแสงแป๊บนึงนะครับ อืม ถึงไหนแล้วนะ เช้าวันนี้หลังจากกินอาหารเสร็จแล้ว พี่พี่น้องน้องเดินไปแปลงนาอีกด้านหนึ่งไม่ไกลนัก อะไรนั่นต้นข้าวหรือ พร้อมจะถูกเกี่ยว พี่โมกเด็กๆทำหน้างง แล้วตะโกนถาม ทำได้ยังไง ปลูกเมื่อวาน วันนี้เกี่ยวได้แล้ว พี่ก็วางแผนปลูกไว้ก่อนล่วงหน้าไง ทำนาทั้งทีไม่เกี่ยวข้าวก็เหมือนกินข้าวแต่ไม่มีกับข้าวจริงไหม พี่โมกให้บรรดาผู้ช่วยทั้งหลาย ถือลำไม้ไผ่หัวทางแล้วกด แล้วกดน้ำต้นข้าวให้ เอนลง ในทางเดียวกันก่อน เด็กๆ ใช้มือที่ถนัดถือ ตะ ตวัดเหรอ ตะขอกอข้าว ตวัดกอ ข้าว เป็นกำแพงเหมาะ มือ อีกข้างจับกอข้าวไว้ ออกแรงใช้เคียวตัด ใน การ เกี่ยวข้าวเด็กๆต้องรู้จักใช้เคียวให้ถูกต้อง และปลอดภัย เด็กๆเดิน ดาม หน้าเกี่ยวข้าว อย่างตั้งอกตั้งใจกัน การที่พาเด็กๆร่วมมือร่วมแรง กันอย่างนี้ เปรียบเทียบได้กับการช่วยเหลือซึ่งกันและกันของชาวนา ในพื้นที่เดียวกัน ซึ่ง ต่างผลัดกัน จาก ซึ่งต่าง พลาง กันไปช่วยเกี่ยวข้าวในนาของเพื่อนบ้านให้เสร็จเป็นรายๆไปเรียงว่า เรียกว่าลงแขกเกี่ยวข้าว ระยะเวลาสิบวัน เร็วเหมือน ติดปีก ชีวิตในค่ายไม่สุขสบาย เด็กๆต้องทำงานหนัก แต่มีผลที่ปรากฏทำให้ใจ เป็นสุขเหลือเกิน ประเทศไทยมีดินอุดมสมบูรณ์เหมาะกับ การเป็นประเทศเกษตรกรรม ควาย ข้าว และชาวนา เป็นภูมิปัญญาของไทยแต่ดั้งเดิม ที่คนรุ่นหลังต้องช่วยกันดูแลส่งเสริมให้ดำรงสืบไป เรื่องนี้ก็จบแล้วนะครับ ซึ่งเรื่องต่อไปก็คือผมจะอ่านเรื่อง มันเป็นอ่านเสริมนะครับ ก็คือ ประเพณีลงแขกทำนา เริ่มอ่านกันเลยนะครับ ไทยเป็นประเทศเกษตรกรรม ประชากรส่วนใหญ่ทำนาเป็นอาชีพหลัก การทำนา เป็นงานหนักในฤดูการทำนาต้องใช้แรงงานถึงสี่ครั้ง คือ ดำนา เกี่ยวข้าว นวดข้าว และเก็บข้าวเข้า บ้าน ในอดีตจึงเกิดประเพณีอย่างหนึ่ง ซึ่งแสดงถึงความชำเฉลียวฉลาด และความมีน้ำใจเอื้อเฟื้อของคนไทย คือประเพณีลงแขกทำนา บ้านใดต้องการแรงงานมาช่วยทำนาช่วงเวลาใดก็บอกกล่าวกันไปเป็นวันวันและนัดหมาย เจ้าของนาจะนำธงมาปักที่นาของตนเอง คนที่มาช่วยงานซึ่งเปรียบเทียบเสมือนเป็นแขก ก็จะช่วยงานจนสำเร็จต่อจากนั้นก็จะเวียนช่วยบ้านอื่นตามที่ขอมา การลงแขกทำนา ช่วยให้งานหนักของกลุ่มชาวนาสำเร็จได้ในเวลาอันสั้นและเป็นการปลูกฝังความรักความสามัคคีในหมู่คน ความเหน็ดเหนื่อยขณะทำงานจะผ่อนคลายด้วยความเพลินบันเทิง เนื่องจากจะมีการร้องเพลงการละเล่นสนุกสนาน เช่น ร้องเกี่ยวข้าว เพลงเกี่ยวข้าว เล่นเต้นรำในภาคกลาง การเล่นผญาในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นต้น เมื่อเสร็จงานก็จะรวมกันรับประทานอาหารที่เจ้าภาพจัดเตรียมไว้ และพูดคุยนิทานทายปริศนากันอย่างสนุกสนาน การร่วมแรงร่วมใจกันทำนาในช่วงเวลาหนึ่งของชาวนา หรือที่เรียกกันว่า หรือที่เรียกว่า ประเพณีลงแขก นี้มีมาช้านาน นอกจากนี้ยังใช้ในยังใช้ในงานไร่งานสวนอื่นๆด้วย ปัจจุบันความนิยมจ้างแรงงานและการใช้เทคโนโลยีแทนแรงงานคนที่มีมากขึ้น แทนแรงงานคนมีมากขึ้น ประเพณีลงแขกทำนาและอื่นๆจึงแทบไม่เห็นกันแล้ว ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเสียดายอย่างยิ่ง อ่าก็เรื่องนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องลงแขกทำนานะครับ ซึ่งเราก็จะคุยกันนะครับ ซึ่งผมก็จะมาแปลคำศัพท์อะไรต่างๆนะครับ ก็คือมันจะเป็นแปลคำยากๆในไม่ใช่คำยากครับ เป็นคำนะครับ อยู่ในเรื่อง เอ่อ ชื่อเรื่องว่าอะไรนะ ชื่อเรื่องว่าควายข้าวและชาวนานะครับ ก็จะเอามาแปลบางคำนะครับ ไม่ได้คำไหนก็กราบขอประทานอภัยด้วยนะครับ คราด เครื่องมือทำไร่นา ใช้วัวหรือควายลาก ลักษณะเป็นคานมีซี่ห่างกัน มีคันชักสำหรับลากขี่หญ้า ขี้หญ้า และทำให้ดินที่ไถแล้วไม่เกาะกันนะสอง ควายเหล็ก เครื่องจักรที่ใช้ไถนาแทนควายมีคนขับเวลาไถ สาม คันไถ เครื่องมือทำไร่ทำนาชนิดหนึ่ง ประกอบด้วยคันไถห่างที่สำหรับโยนเชือกชัก เป็นต้น ใช้วัวหรือใช้ควายลากไปเพื่อกลับดินไถก็ว่าคาวบอย คนเลี้ยงวัว เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าโคบา เคียว เครื่องมือเกี่ยวข้าวและหญ้าทำด้วยเหล็กรูปโค้งมีคม ชาก สิ่งปลูกสร้างขนาดใหญ่สำหรับเกี่ยวข้าว เอ้ย สำหรับเก็บข้าวหรือเกลือ ต้นกล้า ต้นข้าวที่เพาะไว้สำหรับย้ายไปปลูกในนาโดยทั่วไปเรียกว่าพืชที่เพาะไว้สำหรับย้ายไปปลูกที่อื่นว่ากล้า เทียม เอาสัตว์ผูกเข้ากับพาหนะต่างๆ หรือคราดไถ เช่น เทียมเกวียน เทียมเอก นายทุน ผู้ลงทุนประกอบการหรือออกทุนให้ผู้อื่นประกอบกิจการ นายหน้า บุคคลผู้ชี้ช่องหรือจัดการบุคคลสองฝ่ายเข้าทำสัญลักษณ์กัน เบิ่ง จ้องดู เป็นภาษาท้องที่ของคนอีสานนะครับ ก็ไม่ได้คำไหนก็กราบขอประทานอภัยด้วยนะครับ ก็อาจจะมีอ่านผิดๆก็กราบขอประทานอภัยอีกรอบหนึ่งนะครับ ปลดระวาง หมดหน้าที่แล้ว พยางค์ ถ้อยคำ เพลี้ย ชื่อแมลงขนาดเล็กมีหลายชนิดทำลายพืชต่างๆ ก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ อักษรสามหมู่ ก็จะมีอักษรกลาง อักษรสูง แล้วก็อักษรต่ำนะครับ ส่วนอักษรต่ำก็จะแยกมาเป็นสอง เอ่อ สองประเภทอีกนะครับ ก็ผิดพลาดตรงไหนก็กราบขอประทานอภัยด้วยนะครับ พื้นเสียงเป็นเสียงสามัญมีเก้าตัว คือก จ ต ปะตัก ทอนาง เอ้ย ตปะตัก ตัวอะไรวะ เอิน ดอชฎา ดอเด็ก ตอเต่า ปอปลา บอใบไม้ ออ่าง แล้วก็อักษรสูงนะครับ ก็จะมี ขอไข่ ขอขวด ชอชิง ทอฐาน ทอถุง ผอผึ้ง ฝอฝา สอศาลา สอพระฤาษี สอเสือ หอหีบ นะครับ แล้วก็อักษรต่ำนะครับ ก็จะมีเป็นอักษรคู่ เริ่มจากอักษรคู่เนาะ คอ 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 กับขอ ขอนะครับ เป็นของอักษรสูงนะ แล้วก็ ชอ ช่อ ฉอนะครับ ซ่อ ท่อ ทอ ท่อ ท่อ พ่อ พ่อ ฟอ หอ ห่อนะครับ ก็จะเป็นอักษรคู่นะครับ ส่วนอักษรเดียว งอ ยอผู้หญิง นอหนู เอ้ย ยอผู้หญิง นอเณร นอหนู มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ รอลิง วอแหวน รอจุฬานะครับ ต่อไปนะครับ คำบางคำเขียนต่างกัน แต่ความหมายเหมือนกัน หรือใกล้เคียงกันมาก เช่น คน มนุษย์ พระจันทร์ ศศิธร ตาย เสียชีวิต กิน รับประทาน คำพูด วจี นะครับ ภาษาบ้านเราก็เอิ้นว่า คนเนี่ยก็เอิ้นคนเนาะ พระจันทร์ก็เอิ้นอีเกิ้งเนาะ กินก็เอิ้นรับประทาน ครับ กินก็เอิ้นรับประทานนี่แหละครับ ขอบคุณครับ แล้วก็ต่อไปจะเป็นการเปรียบเทียบนะครับ พระจันทร์มีแสงนวลเย็นตา ใช้กับภาษาทั่วไปนะครับ ศศิธรแจ่มกระจ่างกลางนภา ใช้กับคำประสานนะครับ สายน้ำย่อมไหลจากที่สูงสู่ที่ต่ำ ย่อมไหลจากที่สูงสู่ที่ต่ำ เป็นคำพูดของคนธรรมดานะครับ หากตราบใดสายนทียังไหลรีไหล เป็นคำพูดของประสาประพานนะครับ เด็กๆกำลังกินข้าวที่โรงอาหาร เป็นคำพูดของคนทั่วไปเนาะ วันนี้คุณย่ารับประทานอาหารอาได้มาก อันนี้เป็นคำพูดที่สุภาพนะครับ ขอบคุณครับ มาเดี๋ยววันนี้ก็จะมีการถามทุกคนบ้างนะครับ ก็จะมีคำถามช่วงจบบ้างนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการผันวรรณยุกต์นะครับ อักษรกลาง เริ่มจากตัวกาก่อนเลยนะครับ กา กา ก้า กา กา เอาเขียนออกเสียงผิดยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับ อ่า จาก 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 ปะ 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 บะ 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 บา นะครับ บาท คำ คำ ขำ ซาน สาน สาร ภู ผู ผู ซาน ซาน คำ ค่ำ ค้ำ งาม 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 คะ ขะ คะ แซบ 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 เลือด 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 วันนี้ก็ขอขอบคุณครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่นะครับ ส่วนผมคำถามที่ผมจะถามทุกคนก็คือ ผมพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรไปบ้างครับ ลองสรุปให้ผมฟังหน่อยนะครับ สำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ ส่วนผมอ่านผิดพลาดตรงไหนก็กราบขอประทานอภัยด้วยนะครับ บ๊ายบาย